1 2 3
ใช่ครับ
1 2 3
ใช่ครับ
เพราะว่า 3รอก่อนสินะมันตัดไม่ได้แบบนั้นน่ะ
โอ้ โอเค
1 2 3 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดี FC มดเขียวชมไพรทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะ <laughs> อย่าทำ วันนี้นะทุกคน พี่มดจะพามาชมพี่เบี้ยนหลังจากที่ทุกคนไม่ได้เห็นมานานแสนนานนะทุกคน
4 ปีได้ยังเอาประมาณนั้นไหม
<laughs> หลังตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วทุกคนไม่ได้เห็น <laughs> ปีที่แล้วเลยนะ
โอ้เป็นปีแล้วเป็นปีแล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนี้ถ้ามีการอัปเดตนะคะ รูปลักษณ์รูปโฉมใหม่ของพี่เบี้ยนนะคะ สียังนะ
โอ้ยัง
<laughs> สีเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งถามเรื่องสีนะคะ ตอนนี้เรามาดูก่อนว่าพี่เบี้ยนอัปเดตรูปลักษณ์รูปโฉมเป็นยังไงนะคะ modify โดยพี่เขียวนะ พี่เขียว ทุกคนต่อไปนี้ก็จะไม่ได้เห็นพี่เขียวเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนแล้วนะคะ ไม่รู้ <laughs> จะจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะว่าพี่
มันจะช่วยได้ไหม
เขียวทำอะไรเพิ่มไปชมกันเลย
ก็คือพี่เขียวทำตรงนี้
นี่ค่ะทุกคนแทนแทน มีไอ้นี่งอกออกมาทุกคนดูงอกออกมานะคะ
ด้านหน้าแล้วเนี่ยเลื้อยบาบันไดมาฟ้าบมาขึ้นข้างหลังมาอีกหน่อยนึงฟ้าบเป็นไงเป็นไงเอ๊
นี่ เพิ่มเติมมีตรงนี้ เดี๋ยวพี่อู๊ดต้องแซวว่าสาวกระโปรงเฮีย
<laughs>
<laughs> ทุกคนรู้ไหมคะว่า เวลาใครที่เขาติดบังโคลนมานะคะ พี่อู๊ดเขาเรียกว่าบังโคลนไหมเขาเรียกอะไร
เออ กูชอบแซวว่าสาวกระโปรงเขียนนะพี่หมอไม่ติดคนหนึ่งแล้ว
ใครที่ติดบังโคลนมานะทุกคนพี่อู๊ดแกจะแซวว่าสาวกระโปรงเฮียน
ทำท่าอย่างเงี้ยสาวกระโปรงเหียนมือนี่ไปเดี๋ยวไปดูเพราะพี่เขียวกำลังจะเอารถไปทำไฟที่แกด้วย
<laughs> ว่าพี่อู๊ดแกจะทักไหม
เดี๋ยวดูว่าสาวกระโปรงเหียนเนี่ยจำท่าพี่เขียวไว้นะเดี๋ยวเราไม่ได้นัดกันเดี๋ยวทุกคนไปดู
<laughs> คือก่อนที่เราจะพูดเนี่ย ก่อนที่เราจะพูด อันเนี้ยคือมันมีเหตุการณ์คือพี่หมอใช่ไหม
พี่หมอก็จะใส่กระบะลอย แล้วจะใส่บังโคลน ใส่บังโคลนเสร็จปั๊บพี่อุ๊ดบอกเดี๋ยวมันเป็นสาวกระโปรงเหียน
<laughs> แล้วพี่หมอทำไง
กูไม่ใส่แล้ว ทำไมไม่ใส่อะพี่กูกลัวเป็นสาวกระโปรงเหียน
<laughs> เลยพี่หมอก็เลยไม่ได้ใส่ทุกวันนี้นะคะทุกคนมาดู
แล้วผู้กล้าก็กลายเป็นพี่เขียวครับทุกคน นี่เป็นไง
ภาพโดยรวมจะเห็นเสื้อผ้าอะไรเต็มไปหมดนะ อย่าไปมองนะ มองแต่พี่เบี้ยนนะ <laughs> มองพี่เบี้ยนนะทุกคนดูว่ามันใหญ่ขึ้นไหม
มันบานไหม
คือ ก็ถ้าพูดถึงอ่ะ มันไม่ได้ใหญ่เทอะทะ หรือแบบออกมาแบบใหญ่จนเหมือนแบบ ยื่นมีอะไรยื่นอ่ะ ไม่เชิง
ไม่เชิงนะ
ไม่เชิงว่ามีอะไรยื่นออกมาทำให้รถใหญ่มาก
จะดูแล้วเหมือนมีอะไรยื่นไหม
<laughs> <laughs> ดูแล้วเหมือนมีอะไรยื่นไหม พี่เขียวจะใช้เหล็กเล็กใช่ไหม
พี่จะใช้เหล็กนี่เหล็กแป๊บสี่เหลี่ยมนะ
ใส่ยังไงให้ดูเหมือนไม่ใส่อย่างเงี้ยเหรอ
เขาเรียกว่าไงพี่เขียวตั้งใจทำให้มันเป็นเส้นสาย
<laughs> นี่อยากมีเส้นมีสายบ้าง
อยากมีเส้นมีสายบ้างเผื่อว่ามันจะดี อะไรประมาณนี้นะเนี่ยทุกคนพี่เขียวก็เลย
<laughs>
เลือกที่เป็นเหล็กเส้น ตอนนี้มันจะเป็นเหล็กแป๊บสี่เหลี่ยม6ขุน
<laughs>
พี่เขียวมาถักเป็นโครงถักเป็นโครงถักเป็นโครงด้านบน
เหล็กก่อสร้าง
แล้วยิงมีเนียมแผ่นปิดด้านล่าง
นี่คือมีเนียม
ต้องการที่จะโชว์ structure เลยโชว์โครงสร้างด้านบนฮะ
ชอบงานโครงสร้าง
มันจะดูแบบมันดูมีเส้นมีสายอ่ะแบบว่ารุ่นใหญ่อ่ะอะไรประมาณนี้นะ <laughs> มีเส้นมีสายอ่ะ
<laughs> ดูมีเส้นมีสาย โอเค
ไม่ใช่นะไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ก็ดูเท่อยู่
เรียกว่าไงโชว์ feel มันจะเหมือนรถ ฮัมวี่แฮมเมอร์อะไรที่แบบ
แน่
เขามีเส้นมีสายเห็นไหมทุกคนแบบตามข้างประตูจะมีแบบกากบาทแบบมีเส้นอะไรประมาณเนี้ยเส้น
ประมาณนั้น เวอร์วังอีก เวอร์วังอีก
เป็นลายแบบวิ่งอะไรเงี้ยพี่เขียวก็เลยลองแบบไอเดียแบบนี้ดู ก็สวยไม่สวยแล้วแต่จะชอบอะเนาะก็แล้วแต่คนเราว่าจะชอบยังไงแต่ว่าพี่เขียวว่าดูแล้วลงตัว
พี่เขียว ชอบงาน modify แหละเขาอะ
แข็งแรง
ชอบออกแบบ
ขึ้นมายืนได้เลยนะ
นี่ <laughs>
ท้าทายตัวเล็กนะถ้าตัวใหญ่อย่างพี่เขียวน่าจะร่วง
เขายืน <laughs> นี่ก็ประมาณนี้ค่ะบังโคลนได้
<laughs> คิดว่าได้นะ คิดว่าได้เพราะว่ามันพอดีกับซุ้มล้อ
ด้านหลังข้างนี้บ้าง ทุกคนอ่ะดูว่าเป็นไงคะภาพรวมคือพี่เบี้ยนดูแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงคือแบบดูแล้วแบบรู้สึกมีการเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่าเหมือนเดิม
ดูแล้วน่ารักขึ้นไหม
<laughs>
เนี่ยเห็นไหมทุกคนแข็งนะ
นี่
เนี่ย
พูดถึงก็ดีนะคะปกปิดรอยที่พี่เขียวตัดไว้อย่างเละเทะ
ใช่ดูแล้วเนียนตาขึ้นเลยดูดิมองไปข้างหน้าดิ
แต่ อย่าก้มลงไปก็จะ
โอ้อย่าก้มดิอย่าก้ม
<laughs> มีรอยตัดเละเทะเหมือนเดิมค่ะทุกคนนั่นดู <laughs> นี่เขาสวยอยู่ค่ะก็โอเค ได้ เวลาปั่นแรงๆก็จะได้บังโคลนบ้างนะ
ต้องลองดูว่าบังได้ไหม
กระเซ็นบ้าง กระเซ็นบ้างก็ยังดีแต่ว่าถ้าโดนทั้งก้อนแบบคราวที่แล้วนี่มันก็ไม่ไหว
ก็ <laughs> ที่สะพานลาวเดินออกมาพี่หมอว่าเชี่ยมึงไปไหนมาวันนี้
<laughs> พี่หมอข้ามไปยัง
<laughs> ขี่ตามกันมาแท้ๆ
พี่หมอข้ามไปอย่างสะอาดเอี่ยม
ซึ่งเป็นปัญหามากเพราะว่ารถพี่เขียวเนี่ยพี่เขียวไม่ชอบปิดกระจกขับเลยทัศนวิสัยด้านข้างนะพี่เขียวจะชอบมองทิวทัศน์ชมวิวคุยกับเพื่อนบ้างอะไรบ้างเวลาขับรถอะ แล้วถ้าขึ้นกระจกอะมันเหมือนอยู่ตัวคนเดียวแล้วมันว้าเว
แหมเวอร์วังอีก <laughs> โอเค
ประมาณนั้น
นี่นะคะผลงานของพี่เขียวนะคะอัปเดตกับเจ้าคาริเบียน
ก็เป็น
ลาฟาเอล
ราฟาเอลฮัมวี่
นี่
เอ๊ะเป็นไงเป็นไง
<laughs> ไหนไอ้ฮัมวี่นี่มันเหมือนตรงไหนเนี่ย
ไปดูภาพไปดูภาพไปดูภาพ
<laughs>
<laughs> มีลายนะมันมีลายตรงนี้หน่อยก็ดู
ทุกคน คือพี่เขียวเขายก
ลงตัว
เขาเรียกว่ายกกระบังขึ้นมาเนี่ยมันสูงพอกับไอ้ตัวนี้
ครับ
มันก็เลย พอว่ามันก็ดูเหมือนไม่มีอะไรเพิ่มเติมเท่าไหร่หรอกเขามองอะนะ
ใช่
มองเหมือนไม่ได้แบบ
มองก็เนียนตาไปไหม
มองเนียนตาอยู่มองเนียนตาอยู่ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้ <laughs> สาวกระโปรงเฮียน <laughs> เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ <laughs> เราจะไป ร้านพี่อู๊ดค่ะ ไปร้านพี่อู๊ดเพื่อที่จะไปทำอะไรคะ
พี่เขียว
ไปโชว์กระโปรงเฮียน
อยากจะโชว์กระโปรงเหียนด้วยส่วนหนึ่ง แต่ว่าจะไปดูไฟสปอตไลท์ด้วย
<laughs> อ๋อ
ตอนไม่ติดอยู่ขยายต่อไว้เรียบร้อย
โอเคนี่เจ้าตัวรู้ยังว่าจะไป
ไม่รู้
โอ้โห
เซอร์ไพรส์
<laughs> อ่ะโอเค ไป เดินทางดีกว่าทุกคน
โอเค
เราเดินทางที่ว่าจะให้ดูว่าพี่เขียวทำอะไรภายใน
เป็นอะไร
ดูนะคะ นี่ เขาเอาเบาะออกไปนะคะ เพราะว่าเบาะมันขาด พี่มดนั่งอยู่นะคะ เหมือนไอเนี้ยตกลิฟต์ลงลิฟต์อะเหมือนลงลิฟต์วืดลงไป คือเบาะที่ได้มาเนี่ย เอ็นอะไรไม่รู้มันขาดมันก็ยุบลงไปพี่เขียวก็เลยตอนนี้เอาออก ตอนนี้เขาล้างเอี่ยมนี่คือเอี่ยมที่สุดในชีวิตของพี่เบี้ยนแล้วนะคะตอนเนี้ยพี่เบี้ยนล้างสะอาดมาก ที่สุดในชีวิตละเดี๋ยวพี่มดจะนั่งตรงนี้ค่ะ นี่คือ โอ้โห ก็ยังเละอยู่เหมือนเดิม <laughs> โอเค ไปกันเลย โอ้โห สั่นทั้งคัน ตอนนี้พี่มดเข้ามานั่งในนี่แล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน นี่คือ ที่นั่งใหม่ของพี่มด <laughs> นั่งข้างหลัง นี่คอยคุม คอยคุม คอยคุมอยู่ข้างหลัง <laughs> ขับให้ดีขับให้ดี นี่นั่งคนเดียวเลย
รถสปอร์ตมันก็อย่างนี้เลยน้อง
<laughs> โอ้โห เดินทาง เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านพี่อู๊ดเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะถึงร้านพี่อู๊ดแล้วค่ะ นี่กำลังจะเลี้ยวแล้วค่ะทุกคน ทุกคนอาจจะ ทุกหลาย ๆ ท่านนะคะ เคยสอบถามพี่มดมาว่าร้านพี่อู๊ดอยู่ตรงไหนตรงนี้แยกสี่แยกไฟแดงพุทธชัยโยนะคะ นี่เลี้ยวเลย อ๋อ ถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปดูพี่อู๊ดกันปฏิกิริยาที่เห็นสาวกระโปรงเฮียน <laughs> ว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้พี่อู๊ดกำลังทำรถให้ลูกค้าอยู่นะคะสำหรับใครที่ สนใจนะคะ แอร์รถยนต์ กระจกติดฟิล์ม
ที่ร้านเนี่ยรับวางแอร์ใหม่ด้วยนะ รับวางแอร์ใหม่แอร์มือสองมีหมดนะ
เครื่องเสียงรถยนต์นะคะ มาเลยอู๊ดแอร์แอนด์ซาวนะคะไปนะช่างอู๊ด สวัสดีค่ะช่างอู๊ด
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ <laughs> แล้วก็ตาไวมาก ตาไวมากเห็นตอนไหน
ได้อยู่แค่อยู่
ได้อยู่เหรอ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะ
พอได้ไหม โอ้ปั๊มอยู่2 วันแล้วเนี่ย
นี่ค่ะทุกคนพี่เขียวทายถูกนะคะว่าพี่วุฒิแกต้องแซวสาวกระโปรงเฮียน
ผมเดามาแต่บ้านเดี๋ยวคอยดูนะสาวกระโปรงเฮียนเนี่ยโอ้โหจริงด้วย
เดี๋ยวพี่อุ๊ดเคลียร์งานรถลูกค้าแล้วเดี๋ยวคงจะได้มานั่งคุยเม้าท์มอยกันนะคะ
แล้วมันไม่ได้แค่นั้นพี่อุ๊ด ถ้าผมทำเฉยๆไม่ได้มันต้องแบบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากจะโชว์ว่าทำอะไรเพิ่ม
จะหาว่าไม่สุดจะหาว่าไม่สุด
นี่ อย่านั่งนะ
เฮ้ยแต่ผมมาเชียร์คู่เฉยๆนะยังไม่ได้ใส่สลิงนะ
นี่พี่เขียวเขาก็เปลี่ยน ฝากระบะเปิดลงปกติจะเปิดข้างใช่ไหม
ใช่ ไม่งั้นล้างไม่ได้หรอกเนี่ย
นั่นแหละ ว่างก็ได้ทำ
โอเค โชว์เพื่อนเลยแล้วกลับ
<laughs>
ให้พี่น้องมาตั้งไฟปั๊มเพิ่มด้วย
หรออ๋อนัดพี่น้องมาด้วย โอเค เอาล่ะทุกคนเริ่มแล้ว เริ่มดำเนินการเรื่องไฟอันนี้ทำอะไรบ้างคะพี่เขียว
ไปเลี้ยวไม่ติดแต่ไม่ดัง
พี่อู๊ดกำลังจะทำอะไรบางอย่าง แต่เมื่อกี้ทำไฟติดแล้วนะ อาการมันเป็นไงพี่ไหนบอกให้ฟังหน่อยดู
ไม่เป็นไรเรา มันไม่ค่อยล้างรถ ถ้ามันล้างนะปกติไม่ล้างขี้ดินมันเข้าไง
เออ
แล้วก็โทษช่างกันนะ
ไม่ตอนนี้ใส่บางโคลนแล้ว ดินไม่เข้าแล้วทีเนี้ย
เราดินเข้าเยอะจริงครับ
พอดินไม่เข้าก็ทีนี้เรื่องไฟไม่มีปัญหาแล้ว
เพราะว่าคุณไม่ล้างรถ
ใช่
ไฟมันเลยไม่ติด
จ้ะเป็นสนิมทั้งคันเลยเนี่ยตอนเนี้ย ขี้ดินในกระบะโอ้โหหาวิธีเอาออกแย่เลย
ได้วิธีคือ
วันนี้เรียบร้อยถอดทำกระบะแบบเปิดตูดเลย
แน่นอน แล้วนี่ทำอะไรกัน
จะให้พี่วุฒิเชื่อมไอ้เซ็นเซอร์ความร้อนให้มันไม่ขึ้นไงสำคัญอยู่
อ๋อ
แล้วก็รอพี่น้องมา ได้ทีนี้
ตอนนี้
30 กว่าคันนะ
6:51 นะคะจะทุ่มแล้วค่ะตอนนี้พี่หน่องมาแล้วค่ะ
เราทำนั้นมาตอนนี้นั้นมาตอนนี้ก็มีก็กำลังมาแรงเลยตอนนี้
นั่นค่ะ
สาวแก่วัย63
อะไรอ่ะ อ๋อ
พูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
อ้าวนี่กำลังมา ผู้หญิงแก่ๆกำลังมา
โอ้เทรนขาย
นะทุกคน
เดี๋ยวนี้วัย
เทขาย
ไม่
รุ่นไม่
เลย
พ้น
เอาแล้ว
เป็นอมตะ
เจอกันแล้วไม่พ้น
กินคนแก่เป็นอมตะ
คุยเรื่องสาวอีกแล้วสวัสดีพี่หน่องหน่อย
แต่ถ้ากินเด็กเป็นไง ครับที่วันนี้พี่น้องครับสวัสดีครับ
พี่หน่องสวัสดีค่ะ แหมวิ่งมาทำให้ที่นี่เลยอะนะ
แต่งตัวหล่อแล้วมาขันเลยแล้วก็เละเทะหมดเลยแล้วทำยังไงเนี่ย
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เก็บหัวเสื้อมาแล้ว
สายมกสายมก พี่น้องสายมก
ตั้งก็รู้จักพี่เขียวพี่อุ๊ดนี่แต่งตัวหล่อตลอดเลยนะ
โอ้ยน้องเกี่ยวรอกว่าไม่ได้เลย
แต่ยังไงกันเนี่ยยังไงกันเนี่ย
แหม ดูน้องแต่งตัวมาดิ
มองจะมีกิ๊กกักกิ๊กกักอะไรกันยังไงเนี่ย
ธรรมดาคนโสดรูปหล่อหน้าตาดีนะ
<laughs>
มีรถขับ โสดหน้าตาดีมีรถขับ ทำรถแรง
ตุ๊กตาหน้ารถมียัง
ไม่มี
ไม่มี
ยังโสด
ยังโสดอยู่
มีแต่หลังรถ
โอ้โหหลังรถแมงบานเลย
<laughs>
ก็ขออยู่เป็นโสดสักพัก
เล่ โอเคทุกคนเริ่มลงมือแล้วค่ะ เปลี่ยนมาเป็นช่องนี้แล้วนะช่องสว่าง
ลองถ่ายน้ำหนักลงบนบังโคลนแล้ว
<laughs> เป็นไงบุบ
อยู่
<laughs>
นะ
พี่หน่องนะคะพี่อาคมพอเริ่มลงมือซ่อมแกก็ แปลงร่างเลยนะ
ใส่ชุดชมพู
<laughs> แปลงร่างใส่ชุด ช่างเลย
ชุดที่มีแต่ความรัก
<laughs>
มีแต่ความรักให้ใครต่อใคร พอโดนหักอกไปก็คนของเรามันง่ายเอง
นี่
พี่เขียวเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ร้ายกาจมาก
ฝากกับไฟดูแลเธอให้ดี
แต่นาว่านี่ไม่น่ามาทำได้อย่างเดียวผมว่าเนี่ย
ทำไมพี่
ไม่รู้ว่าดูทรงแล้วอ่ะ
ใส่ชุดมาไม่ธรรมดาใช่ไหม
ใช่
ใช่ผมหยิบชุดผิดมา
เอามาเปลี่ยนนะ
ผมไก่ตาฟางห้องเนี้ย
เป็นไงพี่
ไก่ตาฟาง
มองคุณผิดบ่อย
<laughs> มองไม่
ที่มัน บีมันละลาย บีที่ตาไปว่า แต่มันไม่รู้
คนพี่มดยืนยันว่าคลิปนี้นะคะเป็นวันเดียวกันนะคะอย่างงงกับชุดพี่อาคมนะคะเมื่อกี้มาหล่อเลยนะคะแกเปลี่ยนชุดนะคะ เพื่อว่าจะได้ไม่เปื้อนนะคะ เป็นซูเปอร์แมนเลยพอออก ภารกิจต้องแปลงร่าง
ไม่รัว
ตอนนี้พี่อุ๊ดถอดท่อ
ฮะ
ท่อเรียบร้อยเพื่อเปิดฝากระโปรงให้ได้กว้างขึ้น กว้างมาก
คาริเบียนหรือ BM ไม่รู้ไปฝากระโปรงสุดเลย
<laughs>
ไม่พอมั้ง
เรียบร้อยเสร็จสิ้น โอเคค่ะทุกคนก็เรียบร้อยแล้วสำหรับพี่เบี้ยน 100% ไหม
ร้อย
100% เสร็จแล้วเรื่องไฟเสร็จแล้วโอ้โห
125ไม่ได้มันจะเกินร้อย ร้อยแล้วกัน
เกินร้อยเกินร้อย
โอเคสำหรับเมื่อกี้นี้เป็นอะไรนะพี่เขียว
มาตั้งไฟเพิ่มหน่อย
ตั้งไฟเสร็จสรุปว่าคือไม่ได้รั่วพี่หน่องเช็คเรียบร้อยไม่ได้รั่วพี่เขียว
ตั้งรอบเดินเบา ไม่
จาระบีเยอะ
จาระบีเยิ้ม
ใช่ สงสัยมันจะเล่นวันนั้น
โอเค
ไม่รู้ว่าจาระบีเยอะ ช่างบอกจาระบีเยอะ
อ๋อโอเคค่ะ
สบายใจได้
สบายใจได้พร้อมลุย
ก็ จบแล้วหนึ่งคันเรียบร้อยนะ
หนึ่งคัน
เรียบร้อย
เรา
ก็เหลือสายพานอย่างเดียวใช่ไหม
เหลือสายพานวิน
ถามพี่อุ๊ดหน่อยว่าของพี่อุ๊ดเป็นไงแล้ว
ของผมก็เหลือตั้งวินอยู่ก็น่าวันสองวันก็น่าจะ
อ๋อ
เสร็จ
ตอนนี้ตั้งฐานวิน
ใช่ครับ
อ่าฮะ
เขาบอกว่ามีอะไรมาปุ๊บเดี๋ยวผมก็มาเช็คพวกสาเลกเช็คลูกปืนล้างนู่นนั่นก็
ทั้งคัน
ใช่
<laughs>
แต่พอมีเวลาอยู่ครับเพราะว่าก็ไม่ อื่นก็ไม่มีอะไรเยอะก็
เหลือแค่ทั้งคัน
ไม่เยอะไม่เยอะ
<laughs> ไม่เยอะ
เหลือ
แค่ไหน
ทั้งคัน
<laughs> ไปเรื่อยโอเคไปสำหรับคลิปนี้
โอเคครับ
ลากันไปก่อนเลย
นะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องด้วยครับครับสามารถเช็คให้ถึงนี่เลยขอบคุณครับขอบคุณพี่อุ๊ดด้วยครับทำ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ระบบไฟให้ครับ
สำหรับไฟให้ตลอด
ทำอะไรวะ
เชื่อมไอ้นี่ไงที่ว่าไฟ
<laughs> ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว
โอ้ไปเลี้ยวไม่ได้เกี่ยวเลยมันไม่ล้างรถ
เลี้ยวอะ
<laughs>
โอ้ขี้ดินเต็มเลย ต้องล้าง
ไม่ว่างไม่ว่างล้าง
ทำอะไรอยู่พี่
ว่างก็ไม่ล้าง
เนี่ยครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่
โอ้ย
ใหญ่สำหรับรอบปีเลยนะล้างครั้งเนี้ย
แต่ถามว่า เขารักรถไม่รักนะครับ
รัก
แต่ไม่แสดงออก
<laughs>
ก็คือไม่แสดงออกอ่ะคือรักอ่ะไม่แสดงออกคือยังไม่ล้าง
เออ
แต่ตอนนี้ก็โอเคละก็ไม่มีอะไรแล้ว
โอเคครับ
โอเคเรียบร้อย
100% แล้วพร้อม ครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเลยครับขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง modkiew chomprai
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ